ครับดีใจที่ได้เป็น
ค่ะ
แป๊บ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 
ส่วนหนึ่งในครอบครัวโค้กด้วยครับเพราะว่าโค้กเนี่ยก็อยู่กับโอ้โหทุก
สองมือ
gen เนาะหมายความว่าทั้งรุ่นคุณพ่อคุณแม่อาจจะทั้งรุ่นคุณปู่คุณย่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบ เราก็เห็นโค้กมาตั้งแต่เด็กดีใจมากๆที่วันนี้นะครับผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวโค้ก
เออ
ครับผมโค้กไม่มีน้ำตาลนี่มันสดชื่นไงบ้างคะ
มันก็สดชื่นแบบเหมือนเวลาเรามีความรักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เวลามีความรักดีๆมันก็แบบ happy อะไรอย่างเงี้ย
เออเราได้กินแล้วเป็นยังไงบ้างช่วย
อะไรนะครับ
ได้กินแล้วเป็นไงบ้าง
ดับกระหายยังไงบ้าง
มันก็ดื่มไปแล้วแบบ มันซ่าแล้วก็แบบไม่มีน้ำตาลด้วยไง แบบจริงๆแบบเหมือนกินโค้กทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับเหมือนจริงๆกินโค้กก็แบบมันคือการแบบสดชื่นเนาะมันทำให้แบบเราสดใสขึ้นด้วย
ยิ่งแบบอากาศเมืองไทยร้อนๆด้วยเนาะ
การอากาศจะ
ใช่ใช่ครับผมช่วง
ดับความร้อน
กำลังจะ
นี้แบบหน้าร้อนด้วย
ดับความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับพี่พี
กำลังเข้าหน้าร้อน
ดับร้อนได้อย่างดีเลย
โอเครวมถึงแคมเปญด้วยเนาะอร่อยซ่าท้าให้ลอง
ใช่ครับผมอร่อยซ่าท้าให้ลองนะครับแล้วก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนไปดู ad โฆษณากันด้วยจริงๆเพราะว่ามันจะมีโฆษณาว่าอร่อยอร่อยไปไหนอย่างเงี้ยแล้วโค้กหายก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับว่าจริงๆโค้กเนี่ยหายไปไหน
ค่ะ เออ
อ่ะโฆษณาเป็นไงบ้างพี่กับการถ่ายทำ
เออ
โอ้สนุกครับสนุกก็เป็นครั้งแรกในการถ่ายแบบจริงๆนะเป็นครั้งแรกในการถ่ายแบบน้ำอัดลมที่เป็นซ่าๆของพี่เหมือนกันนะจริงๆแบบ ก็ค่อนข้างท้าทายนะผมก็ถือว่าเป็นงานใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆการ present สินค้ามันก็คนละแบบกับที่เราเคยถ่ายมาด้วยอะไรเงี้ยครับผมสนุกครับ
อ่ะพีพีฝากให้ลองเลยค่ะโค้กมีน้ำตาล
ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับโค้กไม่มีน้ำตาลนะครับอร่อยซ่าท้าให้ลองครับ
โอเค
ค่ะ อาฝากถึงแฟนมีตค่ะเป็นไงบ้างคะเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ
สดชื่นเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ามีความสุข
ฮะ
เหนื่อยแล้วมีความสุขทุกคนอิจฉาพี่กันหมดเลย
อ๋ อเหนื่อยแต่มีความสุขเหนื่อยครับเหนื่อยจริงๆก็เหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าช่วง fan meet อะไรอย่างเงี้ยมันก็ด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆด้วยมันทำให้แบบมันบีบเวลามากอะไรเงี้ยแต่พอแบบจบไปแล้วแล้วก็ได้รับ
ค่ะ
feedback ที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยจริงๆก็หายเหนื่อยครับ
ภูมิใจขนาดไหนกับความสำเร็จในครั้งนี้คะพี่ขา
บางวันกลับตี 5เลยเหรอ
ภูมิใจครับจริงๆภูมิใจมากๆนะครับผมจริงๆภูมิใจกับตัวเองด้วยแหละที่เราได้ทำสิ่งนี้ให้มันผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจุดหนึ่งที่เราตั้งแต่เราเข้าวงการมาหรือว่าเราก็จะเดินทางมาถึงตรงนี้ที่แบบมีคนมารักเรามากขนาดนี้มีคนมา
ค่ะ
support เรามากขนาดนี้แล้วก็มีคนมาให้กำลังใจใน fan meet มากขนาดนี้ด้วย
เออก็ยังบิวกิ้นร้องไห้หนักแบบว่าดีใจกับเรา
ต้องอด
เขาร้องไห้ทำไมอ่ะ
น้องเปิดเลยนะ
ซึ้งใจแย่งซีนเหรอ
เขาซึ้งใจ
แย่งซีนเหรอเราแย่ง
ถึงใจ
ไม่แย่งซีนไม่แย่งซีนก็จริงๆก็นั่นแหละครับก็เหมือนพี่ว่าเขาคงจะแบบเหมือนการเดินทางของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบมันก็ผ่านมานานมากๆแล้ว
ซีนเหรอ เออ เออ เออ
ถึงจุดหนึ่งที่แบบเราได้มี fan meet ของตัวเองเขาคงภูมิใจ
ตกใจแล้วเขาร้องไห้หนัก
ตกใจเหมือนกันเพราะจริงๆตอนซ้อมหรือว่าตอนรอบแบบ
เออ
run through อะไรอย่างเงี้ยที่เขามาซ้อมด้วยเขาก็ดูแบบเฮ้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรายังดูเลยว่าแบบเฮ้ยตั้งใจซ้อมได้ป่ะ
เออ
หลังเวทีที่คุยกันไหมพี่ว่าแบบร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไม่ได้คุยแหละครับผมจริงๆก็เราก็รู้อยู่แล้วจริงๆแบบเหมือนเรามองกันเราก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ เธอคิดอะไรฉันคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้ถามเพราะว่ากลัวถามพี่แล้วก็ร้องไห้อีก
หลังเวทีมีซับน้ำตาให้กันไหมคะ
ไม่มีซับน้ำตาเขาก็มีซื้อขนมซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมาให้บ้าง
พอคนเห็น moment การทำงานคู่กันนี้คิดถึงแล้วค่ะแบบว่าอยากให้พีพีกับบิวกิ้นร้องเพลงหรือว่ามีอะไรร่วมกัน
มีงาน
ก็จริงๆจริงๆก็ใน plan ของเราก็พยายามจะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับผมแต่ด้วยเวลาของทั้งคู่ด้วยของทั้งพีด้วยของทางกินด้วยที่ก็มีโปรเจกต์เดี่ยวของตัวเองด้วยครับผมก็เดี๋ยวเรารอเวลาที่เหมาะสมหรือว่าช่วงแบบช่วงไหนที่เราจะทำได้เราทำแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
พาโชว์บนเวทีใครเป็นคนเลือกเพลงอะครับพาโชว์กับบิวกิน
part โชว์กับบิวกิ้นเหรอครับที่จริงพีเป็นคนเลือกหมดเลยบิวกิ้นไม่ได้เลือกเลย
เออทุกเพลงเลยเหรอ
อย่างเพลงนั้นมีความหมายกับเรา
ทำไม ทำไม
เพลงที่ไปร้องใช่ไหมครับ
ใช่เพลงที่เลือกมาร้อง
คือจริงๆเพลงนั้นเป็นเพลงแรกที่พีได้ร้องเพลงด้วยคือวันนั้นเป็นงาน LINE TV Award ครับผมแล้วก็ได้ไปร้องเพล
ค่ะ
งนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงตอนนั้นก็แบบประสบการณ์เราก็ยังน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบตื่นเต้นกลัวขึ้นไปมือยังสั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่ก็ตั้งใจว่าคือด้วยสถานที่ด้วยพอมันเป็น
อ่า
Paragon Hall อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ remind ให้เราคิดถึงซีนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเลยอยากกลับมาทำเป็นเวอร์ชั่นแบบล่าสุดปัจจุบันด้วย
ค่ะ
แต่ละเพลงมีความหมายพิเศษยังไงสำหรับเรา
แต่ละเพลงเหรอครับก็เป็นเพลงที่พี่ว่าพี่ก็พยายามเลือกเพลงคือโชว์มันมีหลาย part อะไรอย่างเงี้ยครับผมพยายามเลือกเพลงให้มันแบบ
อ่าค่ะ
part บิวกิ้นก็จะเป็น part แบบ part เพลงรักเพลงซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ซีนที่แขกคนอิจฉาคือซีนของพี่หมาก
พี่หมาก
พี่มา
พี่หมาก
เออ
เขาหอมตัวเองนะ
เออ
หนูชี้แก้มอยู่นะลูก
อะไรนะ
หนูชี้แก้มอยู่
หนูชี้นำนะเขาไม่ทำก็ไม่ได้
เขินแรงอยู่นะเขินแรงอยู่นะบนเวที
ไม่จริงๆวันนั้นอ่ะเราเป่ายิงฉุบกันหนูบอกว่าถ้าหนูชนะ พี่หอมหนูนะแต่ถ้าหนูแพ้หนูหอมพี่ ตกลงกันแล้ว
จังหวะที่พี่หมากตอบปุ๊บแล้วหนูลงมาเขินนี่เขินจริงไหมลูกหรือว่าเป็นยังไง
การแสดง
ที่มีการละครอย่างเงี้ยเหรอ
การแสดงหนูไม่เคย
แฟนๆแซวว่าปาดหน้าซอฟเจ้าสาวคิมเบอร์รี่ไปเลย
อุ้ยไม่กล้าหรอกพี่
เออ
ฝากอะไรถึงพี่คิมเบอร์รี่หน่อยไหมคะ
เขาก็เป็นการแสดงนะพี่คิมเบอร์รี่ ก็งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบพร้อมร้องเพลงให้นะ
พูดเลยนะจะไปร้องเพลงเขา
เขาจะชวนหรือเปล่า
ร่วมงานกับพี่หมากเป็นไงบ้างครับลูก
โหดีใจครับดีใจก็จริงๆพี่หมากเรา คือตัวพี่เองพี่ติดตามผลงานพี่หมากมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
อยากได้พี่หมากมาเล่น MV ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยคิวที่เราไม่ว่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสร่วมงานในมิวสิกวิดีโอสักทีแต่ว่าพอคราวนี้เป็น fan meet เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากหา guest ที่มาเซอร์ไพรส์เป็นแฟนเราด้วยอะไรเงี้ยให้คนคาดไม่ถึงด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าติดต่อพี่หมากไปดีกว่า
อ่าค่ะ
แล้วพี่หมากก็น่ารักมากก็มาให้
พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยวันที่สอง
ใช่พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยพี่ไมค์ก็อันนี้ก็ตกใจจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ชวนเขามาตั้งหลายรอบแล้วว่าเอ้ยพี่ไมค์มาไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มาเป็น guest ก็มาดูก็ได้อะไรเงี้ยเราอยากให้เขามาอะไรเงี้ย
หมากไหมพี่พีหมากไหมอเล็ก
หมากไมค์อเล็ก
ไหมอเล็กมีใครอีกไหมครับลูกที่แบบว่าหลายคนแบบว่าอิจฉาเรา
ก็ยังมีพี่ณเดชน์
เออ
รออยู่เหรอ
อัน
รออยู่เหรอ
นี้คือท้าทามเลย
พี่ยังรอพี่ณเดชน์เสมอ
ตอนนี้หลายคนอิจฉาเรามาก
ตอนนี้แบบใส่
มันเป็นเรื่องงาน
การ
มันเป็นการแสดง
เรียกว่างานล้วน
งานล้วนๆ
inner จริงนะ inner จริง
inner จริงหนูก็แบบพี่ชาย
ๆเรื่องนึงที่
moment บนเวทีบิวกิ้นให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนชีวิตเราสองคน
บิวกิ้นสัมภาษณ์เยอะจังเลย
ชีวิตเราสองคนขาดกันไม่ได้
เขาบอกว่าเราขาดไม่ได้
เฮ้ยเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
จริงจริง
เขาขาดเราไม่ได้
พี่ก็ขาดเอ้ย
ยังไงคือเราพูดอย่างเงี้ยบอกว่าเราสองคนเติบโตมาด้วยกันแล้วเหมือนมันมีความสัมพันธ์พิเศษที่มันขาดกันไม่ได้
ที่จริงพี่ว่าจริงๆในทุกๆ part ของชีวิตก็อย่างที่พี่น้องพูดแหละครับผมว่าเราก็เติบโตมาด้วยกันตลอดแล้วก็เดินทางมาด้วยกันตลอดพี่ตัวพี่เองพี่ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาด้วยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่ด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณเขามากกว่าจริงๆอยากขอบคุณเขาที่แบบเป็นกำลังใจให้พี่จริงๆเสมอในทุกๆงานเลยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะแบบเหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ พี่อาจจะเหนื่อยขนาดไหนหรือจริงๆแบบเรามีอุปสรรคอะไรบ้างเพราะจริงๆเราอยู่ภายใต้บริษัทที่มีทีมงานเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยดูคอยช่วย support เราตลอดอย่างเงี้ยขอบคุณเขาครับที่แบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนกันถามว่าขาดเขาได้ไหมก็ ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะขาดไปเหมือนกัน
ถ้าถามหาคิวนะ
หาคนนี้นี่ หาพี่ยันมาเลย
ใช่ไหม
บิวกิ้นบ่นแล้ว
บิวกิ้นบ่นแล้วไม่เจอ
ไม่มีเวลา
ผู้จัดการหนูว่าเขายัดงานอะไรก็ไม่รู้หนูทำงานเท่าไหร่เนี่ย
คือเราคิดถึงเขาเหมือนกัน
คิดถึงเขาเหมือนกันไม่งานจริงๆมันก็ลงตารางไว้อยู่แล้วครับช่วงนี้มันแน่นหน่อยเพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เราจำเป็นต้องไปใช้เวลาอยู่กับมันมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนี้ก็เลยพยายามอัดงานให้แน่น
ต้องเร่งเคลียร์คิวเพื่อเขาไหมคะ
เคลียร์คิวเคลียร์ยังครับ
ตลอด
ที่จริงเคลียร์ไปแล้วคิวนึงนะ
จองได้
กินข้าวเอากินข้าว
ข้าวเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ soon
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใจมากครับดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวโค้กนะครับเพราะว่าโค้กเนี่ยก็อยู่กับโอ้ทุก gen เนาะหมายความว่าทั้งรุ่นคุณพ่อคุณแม่ อาจจะทั้งรุ่นคุณปู่คุณย่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบ เราก็เห็นโค้กมาตั้งแต่เด็กดีใจมากๆที่วันนี้นะครับผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวโค้ก
ถ้าผมโค้กไม่มีน้ำตาลนี่มันสดชื่นไงบ้างคะ
มันก็สดชื่นแบบเหมือนเวลาเรามีความรักอะไรอย่างเงี้ย เวลามีความรักที่ดีมันก็แบบ happy อะไรอย่างเงี้ย
เราได้กินแล้วเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ดับกระหายยังไงบ้าง
มันก็ดื่มไปแล้วแบบ มันซ่าแล้วก็แบบไม่มีน้ำตาลด้วยไงแบบจริงๆแบบเหมือนกินโค้กทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมจริงๆกินโค้กก็แบบมันคือการแบบสดชื่นเนาะมันทำให้แบบเราสดใสขึ้นด้วย
ยิ่งแบบอากาศมันร้อน
ใช่ใช่ครับผมช่วงนี้แบบหน้าร้อน
ดับความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับพี่
ดับร้อนได้อย่างดีเลย
รวมถึงแคมเปญด้วยเนาะอร่อยซ่าท้าให้ลอง
ใช่ครับผมอร่อยซ่าท้าให้ลองนะครับแล้วก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนไปดู ad โฆษณากันด้วยจริงๆเพราะว่ามันจะมีโฆษณาว่าอร่อยอร่อยไปไหนอย่างเงี้ยแล้วโค้กหายก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับว่าจริงๆโค้กเนี่ยหายไปไหน
โฆษณาเป็นไงบ้างพี่กับการถ่ายทำ
โอ้สนุกครับสนุกก็เป็นครั้งแรกในการถ่ายแบบ จริงๆนะเป็นครั้งแรกในการถ่ายแบบน้ำอัดลมที่เป็นซ่าๆของพี่เหมือนกันนะจริงๆแบบ ก็ค่อนข้างท้าทายนะผมก็ถือว่าเป็นงานใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆการ present สินค้ามันก็คนละแบบกับที่เราเคยถ่ายมาด้วย
พีพีฝากให้ลองเลยค่ะโค้กมีน้ำตาล
ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับโค้กไม่มีน้ำตาลนะครับอร่อยซ่าท้าให้ลองครับ
ค่ะฝากถึง fan meet ค่ะเป็นไงบ้างคะเสร็จสิ้นไปแล้ว
สดชื่นเหนื่อยแต่ว่ามีความสุข
เหนื่อยแล้วมีความสุขทุกคนอิจฉาพี่กันหมดเลย
อ๋อเหนื่อยแต่มีความสุขเหนื่อยครับเหนื่อยจริง ๆก็เหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าช่วง fan meet อะไรอย่างเงี้ยมันก็ด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆด้วยมันทำให้แบบมันบีบเวลามากอะไรเงี้ยแต่พอแบบจบไปแล้วแล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยจริงๆก็หายเหนื่อยครับ
ภูมิใจขนาดไหนกับความสำเร็จในครั้งนี้ครับพี่ขา
ภูมิใจครับจริงๆภูมิใจมากๆนะครับผมจริงๆภูมิใจกับตัวเองด้วยแหละที่เราได้ทำสิ่งนี้ให้มันผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริง ๆ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจุดหนึ่งที่เราตั้งแต่เราเข้าวงการมาหรือว่าเราก็จะเดินทางมาถึงตรงนี้ที่แบบมีคนมารักเรามากขนาดนี้มีคนมา support เรามากขนาดนี้แล้วก็มีคนมาให้กำลังใจใน fan meet มากขนาดนี้
ก็บิวกิ้นร้องไห้หนักแบบว่าดีใจกับเรา
เขาร้องไห้ทำไมอ่ะ
น้องเปิดเลยนะ
แย่งซีนเหรอ แย่งซีนเหรอเราแย่งซีนเหรอ
ไม่ ไม่แย่งซีนไม่แย่งซีนก็จริง ๆ ก็นั่นแหละครับ ก็เหมือนพี่ว่าเขาคงจะแบบเหมือนการเดินทางของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แบบมันก็ผ่านมานานมากๆแล้วแล้วถึงจุดหนึ่งที่แบบเราได้มี fan meet ของตัวเองเขาคงภูมิใจ
ตกใจไหมเขาร้องไห้หนัก
ตกใจตกใจเหมือนกันเพราะจริงๆตอนซ้อมหรือว่าตอนรอบแบบ run through อะไรอย่างเงี้ยที่เขามาซ้อมด้วยเขาก็ดูแบบเฮ้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรายังดูเลยว่าแบบเฮ้ยตั้งใจซ้อมได้ป่ะ
หลังเวทีที่คุยกันไหมพี่ว่าแบบร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้คุยแหละครับผมจริง ๆ ก็เราก็รู้อยู่แล้ว จริง ๆ แบบเหมือนเรามองกันเราก็รู้อยู่แล้วว่าจริง ๆ แบบ เธอคิดอะไรฉันคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้ถามเพราะว่ากลัวถามพี่แล้วก็ร้องไห้อีก
หลังเวทีมีซับน้ำตาให้กันไหมคะ
ไม่มีซับน้ำตาเขาก็มีซื้อขนมซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมาให้บ้าง
บางคนเห็น moment การทำงานคู่กันนี้คิดถึงแล้วค่ะแบบว่าอยากให้พีพีกับบิวกิ้นร้องเพลงหรือว่ามีอะไรร่วมกัน
มีงาน
ก็จริงๆจริงๆก็ใน plan ของเราก็พยายามจะทำสิ่งที่ให้มันเกิดขึ้นนะครับผมแต่ด้วยเวลาของทั้งคู่ด้วยของทั้งพีด้วยของทางกินด้วยที่ก็มีโปรเจกต์เดี่ยวของตัวเองด้วยครับผมก็เดี๋ยวเรารอเวลาที่เหมาะสมหรือว่าช่วงแบบช่วงไหนที่เราจะทำได้เราทำแน่นอน
พาโชว์บนเวทีใครเป็นคนเลือกเพลงอะครับพาโชว์กับบิวกิ้น
part โชว์กับบิวกิ้นเหรอครับที่จริงพีเป็นคนเลือกหมดเลยบิวกิ้นไม่ได้เลือกเลย
ทุกเพลงเลยเหรอ ทำไม
ความหมายกับเรา
เพลงที่ไปร้องใช่ไหม
ใช่เพลงที่
คือจริงๆเพลงนั้นเป็นเพลงแรกที่พีได้ร้องเพลงด้วย คือวันนั้นเป็นงาน LINE TV Award ครับผมแล้วก็ได้ไปร้องเพลง
ค่ะ
เพลงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงตอนนั้นก็แบบประสบการณ์เราก็ยังน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบตื่นเต้นกลัวขึ้นไปมือยังสั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่ก็ตั้งใจว่าคือด้วยสถานที่ด้วยพอมันเป็นพารากอนฮอลล์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ remind ให้เราคิดถึงสิ่งนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเลยอยากกลับมาทำเป็นเวอร์ชั่นแบบล่าสุดปัจจุบันด้วย
แต่ละเพลงมีความหมายพิเศษยังไงสำหรับเรา
แต่ละเพลงเหรอครับก็เป็นเพลงที่พี่ว่าพี่ก็พยายามเลือกเพลงคือโชว์มันมีหลาย part อะไรอย่างเงี้ยครับผมพยายามเลือกเพลงให้มันแบบ part บิวกิ้นก็จะเป็น part แบบ part เพลงรักเพลงซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ซีนที่คนอิจฉาคือซีนน้องพี่หมาก
พี่หมาก
พี่หมาก
เขาหอมตัวเองนะ
หนูชี้แก้มอยู่นะลูก
อะไรนะครับ
หนูชี้แก้มอยู่
หนูชี้นำนะเขาไม่ทำก็ไม่ได้
เปิดแรงอยู่นะเปิดแรงอยู่นะ
ไม่จริงๆวันนั้นอ่ะเราเป่ายิงฉุบกันบอกว่าถ้าหนูชนะ พี่หอมหนูนะแต่ถ้าหนูแพ้หนูหอมพี่ ตกลงกันแล้ว
จังหวะที่พี่หมากตอบปุ๊บแล้วหนูลงมาเขินที่เขินจริงไหมลูกหรือว่าเป็นยังไง
การแสดง
ที่มีการละครอย่างเงี้ย
การแสดงหนูไม่เคย
เป็นแฟนแซวว่าปาดหน้าซอสเจ้าสาวคิมเบอร์รี่ไปเลย
อุ้ยไม่กล้าหรอกพี่
ฝากอะไรถึงพี่คิมเบอร์รี่หน่อย
เขาก็เป็นการแสดงนะพี่คิมเบอร์รี่ ก็งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบพร้อมร้องเพลงให้นะ
พูดเลยนะจะไปร้องเพลงเขา
เขาจะชวนหรือเปล่า
ร่วมงานกับพี่หมากเป็นไงบ้าง
โหดีใจครับดีใจก็จริงๆพี่หมากเรา คือตัวพี่เองพี่ติดตามผลงานพี่หมากมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแล้วก็อยากได้พี่หมากมาเล่น MV ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยคิวที่เราไม่ว่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสร่วมงานในมิวสิกวิดีโอสักทีแต่ว่าพอคราวนี้เป็น fan meet เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากหา guest ที่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆเราด้วยอะไรเงี้ยให้คนคาดไม่ถึงด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าติดต่อพี่หมากไปดีกว่า แล้วพี่หมากก็น่ารักมากก็มา
พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยวันที่สอง
ใช่พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยพี่ไมค์ก็อันนี้ก็ตกใจจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ชวนเขามาตั้งหลายรอบแล้วว่าเอ้ยพี่ไมค์มาไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มาเป็น guest ก็มาดูก็ได้อะไรเงี้ยเราอยากให้เขามาอะไรเงี้ย
หมากไหมพีพีหมากไหมอเล็ก
หมากไหมอเล็ก
มีใครอีกไหมลูกที่แบบว่าหลายคนแบบว่าอิจฉา
ก็ยังมีพี่ณเดชน์
รออยู่
อันนี้คือท้าทามเลย
พี่ยังรอพี่ณเดชน์เสมอ
ตอนนี้หลายคนอิจฉาเรามาก
ตอนนี้แบบใส่
มันเป็นเรื่องงาน
เรื่อง
มันเป็นการแสดง
เรียกว่างานล้วน
งานล้วนๆ
inner จริงนะ inner จริง
inner จริงหนูก็แบบพี่ชาย
ๆเรื่องนึงที่
moment บนเวทีบิวกิ้นให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนชีวิตเราสองคน
บิวกิ้นสัมภาษณ์เยอะจังเลย
ชีวิตเราสองคนขาดกันไม่ได้
เขาบอกว่าเราขาดไม่ได้
เฮ้ยเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
จริงจริง
เขาขาดเราไม่ได้
พี่ก็ขาดเอ้ย
ยังไงเวลาเขาพูดอย่างเงี้ยบอกว่าเราสองคนเติบโตมาด้วยกันเลยเหมือนมันมีความสัมพันธ์พิเศษที่มันขาดกันไม่ได้
ที่จริงพี่ว่าจริงๆในทุกๆ part ของชีวิตก็อย่างที่พี่น้องพูดแหละครับผมว่าเรา ก็เติบโตมาด้วยกันตลอดแล้วก็เดินทางมาด้วยกันตลอดพี่ตัวพี่เองพี่ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาด้วยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่ด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณเขามากกว่าจริงๆอยากขอบคุณเขาที่แบบเป็นกำลังใจให้พี่จริงๆเสมอในทุกๆงานเลยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะแบบเหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ พี่อาจจะเหนื่อยขนาดไหนหรือจริงๆแบบเรามีอุปสรรคอะไรบ้างเพราะจริงๆเราอยู่ภายใต้บริษัทที่มีทีมงานเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยดูคอยช่วย support เราตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณเขาครับที่แบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเหมือนกันถามว่าขาดเขาได้ไหมก็
เออ
ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะขาดเขาไปเหมือนกัน
เออแต่ล่าสุดเขาถามหาคิวนะ
เออ
อ่า
อยาก
ถามคนนี้เลย
อ่
เออ
ถามพี่ยันมาลอย
เออ
เห็นไหมล่ะ
บิวกิ้นบ่นแล้ว
ไปขึ้นบนแล้วไม่เจอ
เขาถามหาคิวนะ ไม่มีเวลาว่าง
ผู้จัดการหนูว่าเขายัดงานอะไรก็ไม่รู้หนูทำงานเขาไหวไหมเนี่ย
เออ เออคือเราคิดถึงเขาเหมือนกัน
คิดถึงเขาเหมือนกันไม่งานจริงๆมันก็ลงตารางไว้อยู่แล้วครับผมช่วง
งาน
เออ
นี้มันแน่นหน่อยเพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่
อ่า
เออ
เราจำเป็นต้องไปใช้เวลาอยู่กับมันมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนี้ก็เลยพยายามอัดงานให้แน่น
ต้องเร่งเคลียร์คิวเพื่อเขาไหมคะ
เคลียร์คิวเคลียร์ยังครับ
ตลอด
ที่จริงเคลียร์ไปแล้วคิวนึงนะ
อ่า
จองได้
กินข้าวเอากินข้าว
กินข้าวเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เออ
soon
เออโอเคนะขอบคุณค่ะ
โอเคครั
ขอบคุณค่ะ
บ